เปิดลึกกองทุนม็อบมั่นคงจ่อขยายผลสาวไส้ถึงนายทุน ในขณะที่ฝ่ายความมั่นคงได้เคลื่อนไหวขยับรุกคืบสืบลึกรวบรวมหลักฐานไล่ระดับตั้งแต่ชั้นปฏิบัติการสู่ตัวการใหญ่ผู้ที่คอยควบคุมชักใยในระดับสั่งการรวมถึงที่ขาดไม่ได้เหมือนเป็นหัวใจหลักเมื่อจัดทำม็อบก็คือแหล่งเงินทุนโดยบัญชีหลักที่ใช้ในการช่วยเหลือม็อบ3นิ้วก็คือบัญชีที่ใช้ชื่อว่ากองทุนราษฎรประสงค์น่าสนใจว่าบัญชีดังกล่าวไม่เคยมีการถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินเข้าออกทั้งที่มีเงินหมุนเวียนผ่านบัญชีดังกล่าวหลายร้อยล้านบาทอีกทั้งยังชัดเจนเงินในบัญชีนี้นำไปใช้ประกันตัวผู้ต้องหาที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าเป็นขบวนการล้มล้างการปกครองทำให้บัญชีกองทุนราษฎรประสงค์อาจมีส่วนเข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนขบวนการเคลื่อนไหวซึ่งกองทุนนี้ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2557 ซึ่งมีผู้ดูแลบัญชีด้วยกัน2คนคือนางชลิตาบันทุวงศ์และไอดาอรุณวงศ์โดยคนที่ฝ่ายความมั่นคงจับตาเป็นพิเศษก็คือนางชลิตาบันทุวงศ์อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถือว่าเป็นนักวิชาการผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มเคลื่อนไหวมาโดยตลอดตั้งแต่ปี 2549 มีเครือข่ายกว้างขวางในกลุ่มผู้ชุมนุมและนักการเมืองเคยตกเป็นเป้าหมายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหลังจากที่เคยเสนอแนวความคิดเรื่องการแก้ปัญหาของประเทศไทยอาจไม่ต้องอยู่กันเป็นรัฐเดียวหรือรวมศูนย์ก็ได้การแก้รัฐธรรมนูญอาจแก้มาตรา1ด้วยก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรหรืออธิบายให้ชัดเจนว่าเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา1ที่มีนัยยะต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากราชอาณาจักรเป็นสหพันธรัฐซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้ก็ถูกนำมาเป็นแกนหลักในการเคลื่อนไหวการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรเมื่อช่วงปี 2563 อีกคนก็คือไอดาอรุณวงศ์ณอยุธยาซึ่งมีความสนิทสนมกับนางชลิตาเนื่องจากเคยเคลื่อนไหวด้วยกันตั้งแต่ปี 2549 ไอดาจะมีหน้าที่กระจายข่าวสารเหมือนผู้สื่อข่าวม็อบเสื้อแดงเคยเป็นบรรณาธิการหนังสือที่ผลิตวารสารชื่อว่าอ่านโดยมีเนื้อหาเสมือนเป็นกระบอกเสียงให้กลุ่มคนเสื้อแดงและลุกลามเลยเถิดไปถึงเรื่องมาตรา 112 จนสุดท้ายต้องหยุดวางแผงเพราะเริ่มรู้ว่าตนเองนั้นมีความเสี่ยงในการกระทำความผิดตามกฎหมายแม้ว่าชื่อของชลิตาและไอดาจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักของม็อบ3นิ้วแต่สำหรับม็อบเสื้อแดงรุ่นเก่าแล้วทั้งคู่ถือว่าเป็นเบื้องหลังดาวเด่นที่น่าจับตาไม่งั้นเจ้าของม็อบคงไม่แน่พอที่จะให้กองทุนราษฎรประสงค์ที่ทั้งคู่ดูแลเข้ามาเป็นผู้ดูเงินหมุนเวียนของกลุ่มผู้ชุมนุมแน่นอนทั้งนี้แหล่งข่าวจากฝ่ายความมั่นคงก็ยังเปิดเผยต่อด้วยว่าขณะนี้กำลังตรวจสอบรายชื่อเส้นทางการเงินเข้าออกในกองทุนดังกล่าวและจะทำให้เห็นกลุ่มนายทุนที่เข้ามามีเอี่ยวได้ในมุมมองที่กว้างจากเดิมอย่างแน่นอนเหยี่ยวข่าววงในรายงาน